สติสำคัญที่สุดนะ ขาดสติขาดศีลขาดสมาธิขาดปัญญา ฝึกสติให้ดี วิธีฝึกให้เกิดสติก็คือการทำสติปัฏฐาน มีสติ ระลึกรู้กาย เรียกกายในกาย เวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม หมายถึงเรียนรู้กายอย่างกายในกาย ไม่ใช่กายเนื้อกับกายทิพย์ บางคนบอกกาย ภายในก็เป็นกายทิพย์ในไม่ใช่ มันเป็นศัพท์เทคนิค กายในกายคือการ มองกายนะ ในบางมุม บางด้าน เข้าใจแล้วก็จะเข้าใจกายทั้งหมด รวมทั้งเข้าใจจิตที่เป็นคนไปรู้กายด้วย ตัวอย่างกายในกายที่พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้น กายที่หายใจออกกายที่หายใจเข้า นี่เราฝึก หายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึก ถึงจุดที่ปัญญามันเกิด มันจะรู้ว่ากายที่หายใจออกไม่ใช่ตัวเรา กายที่หายใจเข้าไม่ใช่ตัวเรา ถ้ากายที่หายใจออกไม่ใช่ตัวเรากายที่หายใจเข้าไม่ใช่ตัวเราแล้ว กายทั้งหมดจะไม่ใช่ตัวเรา เพราะทั้งวันกายมันก็มีแต่กายที่หายใจออกหายใจเข้า บางคนไม่ชอบดูกายหายใจ มันละเอียดเกินไป ดูให้หยาบขึ้น กายยืนกายเดินกายนั่งกายนอน มีสติรู้กายยืนกายเดินกายนั่งกายนอน จิตเป็นคนรู้คนดูอยู่ เห็นว่ากายที่ยืนไม่ใช่เรา กายที่เดินที่นั่งที่นอนไม่ใช่เรากายทั้งหมดจะไม่ใช่เรา เพราะทั้งวันกายมันก็มีแต่เรื่องยืนเดินนั่งนอน มันเป็นการเรียนจริงๆก็คือเรียนกายทั้งหมดนั่นแหละ แต่เลือกเรียนในมุมบางอย่าง กายหายใจออกหายใจเข้าไม่ใช่เรากายทั้งหมดก็ไม่เป็นเราแล้ว กายที่ยืนเดินนั่งนอนไม่